มีนกมาทางนั้น ฮะ ห่วยอหย่างคือสิบ่มีนก เบิ่งจานแว่นก่อนครับใส่หม่องใดคือว่าบ่มีนก ไอ้ยาแปลกแท้วะ มันก็ฟังทางนี้มันก็น่าจะออกมาคือกันนี่เนาะ
แห้งกับหมอขนาดนั้นว่าอยู่
ก็ยังว่า โอ้ โอเคอย่างไงนะ
มันหนาออกมาอะไร
ก่อไผ่ก็มีเนาะไอ้ยะคือบ่มีนกว่ะ
ออกมาขันอยู่ข้างในขันอยู่ ตกไม่น้ำเจ้า หมอในโกงแหงโกง ไม่
เพชรยังบ่มีนกเขาครับพี่น้อง ผมยินเก็บหนึ่งแต้มครับผมเช้านี้ เดี๋ยวรุ่นต่อครับ
ต่อครับต่อไปครับผม
นี่ครับผมยินครับผม เหยียบบ่ เอาโดดแล้วครับเสานี่ เก็บได้แล้วครับเต็มนี่ ลงมาเบิ่งครับพี่น้อง โดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้ววะ ยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย
เสาว่ามันเสาอยู่
ชักบ่หูกัน บ่หูกัน
เสามันเดินไปแก่มากครับ นี่เสานี่มันอยู่เสานี่ห่วงเสานี่ว่ายังไงอ่ะ
เออตัวนี้เสียงออกกลางๆดอกตัวนี้
เนี่ยไม่ใช่เสานี่วะ
ฮะ
เนี่ยไม่ใช่เสานี่วะ
เสานี่นะ
เออห่วงเสานี่
บ่
เออ
เดี๋ยวเอาจับไว้ปลดให้ข่อยเนี่ย เดี๋ยวของมาถ่ายให้
กินแล้วครับ
แต้มสองมือดินครับผมเช้านี้ครับโอ้ย้อนแสงได้พี่น้องเลย
ตั้งทีที่ละเจ้า
ฮะนี่ละได้อยู่ได้อยู่
เจ้ามา
ปลดรถ ย้อนแสงจังน้อยครับ เป็นไหนเขาวะ
นี่มันห่วงเสานี่วะขอใจเสาฝากไปบอกเขา
เอาเลย
เดี๋ยวจะยับมาได้เดี๋ยว
จานแวนปลดให้ครับ
จะยับมาได้เสานี่กัน
เดี๋ยวให้ไง เนี่ยเสานี่นะนี่นะมันยืนขันอยู่นี่มันปะ
เออมันห่วงเสานี่ล่ะมันต้องไป
เอาเลย
ในจะปลดแล้วครับมื้อนี้ครับ จะปลดให้เพื่อนครับมื้อนี้
แผนกปวดบ่ ช็อตเหยียบอยู่ครับสองแต้มแล้วครับบดินมันแล้วครับเสานี่ ที่ไงมาใส่เสานี่ติโอ้ขันอยู่นี่เนาะแม่นอีหลี
มันห่วงเสานี่มันต้องไปเลยไกลๆเยอะยังบ่ไป
โอ้งามบ่เบิ่งดูโอ้
งามครับ
สายเมืองครับพี่น้อง นกสายเมืองครับ
หลายคอ
ลายคอเป็นได จะกุกบุนี่ตัวนี้
จิตมาก
จับมึงหนักดู คนซื้อวือปะ <laughs> เอาละครับรุ่นเพชรครับค้อนนี่พี่น้อง โอ้ย้อนแสงเด้อครับเอ้ยเห็นบ่เนาะ คนนี่หัวบ่เห็นแล้ว เขาวะ มาหอดวันนี้เรามึงต้องเขา เอาไว้ นั่น
ยัง
นั่นนั่นนั่นทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
โอ้ใส่มา เอาไป
ว่าออกดอกมันว่าย่านรถ นกมูนี่ เดี๋ยวถ้าเข้าไปอย่างเดียวห่วงอยู่แล้วเสานั่น เอาไว้
ไป
เออ
นั่นละเอาไปสั่นละเว้ย
มันได้ยินลูกพี่สั่งมาด้วยนี่
ยางเข้าไปอีก ยางเข้าไปเจ้าล่ะ ไม่ไก่คือบกคู่ ฮะ ไม่ไก่คือบกคู่เลย
ว่าท่านครูว่าท่านหอดไกลโอ้ยังเป็นสองว้าผมตัวนั้นเอาบินไปเลยวันนี้เหยียบรถโอ้โหคางเลยวันนี้เข้าคางเลยครับพี่น้อง นั่นเดี๋ยวครูบ่
คู่แล้ว
ว่าได้ยินเสียงนะครับเสานี้เพชรว่าได้ใส่เสียงคือเก่า นี่อ่างบ่ โดดทางไหน
รถ
กระหังบ่
อย่าเสือเยอะ อย่ามาทางเสือเยอะ
เอาเล่นกันคนละ กระทิงแดงคนละขวดเอ็มลอยคนละขวดไป
อย่ามาทางไหน
ขอยว่ากระหัง
อย่ามาเสือเอา
<laughs> ความเห็นมาตรงกัน อ่านเพราะนั้นย่อมเกิดขึ้นครับพี่น้อง
ทางไหน อันดับมาหาเสือไป ก็ไปสองท่านมันเรียบร้อยเนาะจะว่า สองท่านมันไปกันเรียบร้อยทางนี้ก็ได้
อย่าปั๊บหรือเปล่า
ป่วยมาหากลางโถ
เสียดกระหังวันนี้ โดด โดดด้วยนี่ เรียบร้อยครับผมกระหังครับผม เสร็จผมแล้วครับเยี่ยมร้อยครับผม1 ขวดบรรจุ ถ้าแผ่นเสียเอ็มร้อยผมแล้วเด้อมือเนี่ย <laughs> บอกแล้วอย่าเล่นกับกระหัง <laughs> กระหังสายเมี่ยง เก็บแต้มแรกได้ครับบักเพชร
แคบแรกครับผม
เนี่ยปลดอยู่หมองอุยุเนี่ยอาจารย์คือไป ปลดนี่ก็ได้ ทั้งนี้ก็ได้
ท่านนี้นะหันไปนี่ เห็นปะ เตรียมแรกของเพชรครับผมเสียงน้อยครับจัดตัวนี้ครับ
จัดบ่
เสียงน้อยที เสียงที่ครับตัวนี้ครับผม เห็นปะ เสียงหน่อยเสียงหน่อยครับที่ครับเสียงนี่ แต่พัดลมเป็นยังไงบ่ฮู้ครับ
โอ้ขาวใหญ่หนึ่ง
แต่มันทีเดียวตัวนี้ทีเหียบที
หันไปหากระหังทีเดียวโดดเลยวะ <laughs> เซ็ตเอ็มร้อยขวดหนึ่งเพชรแก้วเยี่ยมลูก
โอ้
<laughs> ตะเวนเสียเอ็มร้อยแล้วครับ <laughs> บอกแล้ว
ไง จับข้างหนึ่งข้างหนึ่งลบเลยวะ
โอ้โดนกันเด้อเนาะสวัสดีเขาโตมุนกุยทุยดีแต่ว่าตัวนี้ไหม
ลบเสียงไม่โดน เป็นสิเหยียบกระโดนเตือบอยู่
ก็สิเข่าตัวเหยียบได้พี่น้องเอ้ยสายเมียงกับบ่แม่นง่ายๆครับผมเหนียวเติบคือกันล่ะครับ
คุกเดียวครับเสียงหน่อยครับผม
ป๊อดตัวบักใหญ่หนึ่ง
คุกเดียว
ป๊อดโอ้ตีนหนึ่งมือบักใหญ่หนึ่ง
นกตัวนี้ คุกเดียวเสียงหน่อย
โอ้คักแต่ว่านกเลยเอาเลี้ยงเบิ่งครับพี่น้อง
มันๆครับผมไป มันๆครับจัดไป
ตามเบิ่งข้อหน้าครับ ตะแว่นมันแล้วครับ
คนละแต้มแล้วครับผมกินไปเลยครับผม
โอ้ย